ค่ะท่านคะจากวันนี้ที่มาเนี่ยค่ะมีการติดตามแล้วก็มีการข้อสั่งการอะไรมากขึ้นเป็นพิเศษไหมคะ
ข้อสั่งการ ก็คือได้ ทำมาโดยตลอดนะครับก็คือให้เพิ่มการ ตรวจให้มากที่สุดนะครับเพื่อที่เราจะได้ ให้เกิดความมั่นใจว่าเราได้ครอบคลุม นะ ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงได้มากนะครับ สั่งการต่อไปคือจัดให้มี โรงพยาบาล สนามเพื่อเตรียม เอาไว้ว่าในกรณีที่อาจจะต้องมีการ ให้การดูแลรักษาผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหนัก นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของล็อกดาวน์อะไรทั้งหลายก็ ล็อกดาวน์เป็นจุดๆไปล็อกดาวน์ใน ชุมชนที่ มีการแพร่เชื้อสูง กรณีนี้ก็คือที่ ชุมชนของแรงงานต่างด้าวตรง ตลาดกลางทุ่งนะครับก็ได้ ชื่ออะไรสีเอี่ยมใช่ไหม
อ๋อค่ะศรีเมือง
สีเมือง ก็ได้จัดการไปเรียบร้อย เรื่อง เวชภัณฑ์นะครับขอให้ความมั่นใจว่า ไม่มีการขาดแคลนใดๆเลยมีแต่ความพร้อมนะครับเพียงแต่ว่า คุณหมอที่อยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยท่านก็หวังดีนะครับ ก็เป่าประกาศออกไปเพื่อ เผื่อจะมีผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยจะนำสิ่งของมาบริจาคแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าของขาดนะครับ ของเรายังมีอยู่อย่าง เพียงพอแล้วก็ ถ้าขาดหรืออะไรเราก็ยังสามารถที่จะ นำมาเสริมได้นะครับ มีอะไรวันนี้ตอนกลางวันก็ ประชุม นะครับ ที่กับทีมทำงานที่กระทรวงสาธารณสุขประชุมเสร็จก็มาดูหน้างาน นะครับก็จะดูว่าการตรวจเชื้อหาเชื้อเป็นอย่างไรนะเรายิ่งเราตรวจมากเราก็ต้องเจอมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำการรักษาไปตาม สภาพอาการของแต่ละคน พรุ่งนี้เช้า 9 โมงผมก็จะ เข้าไปพบกับท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมปลัดกระทรวงสาธารณสุขอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับไปรายงาน เหตุการณ์ในช่วง 3-4 วันนี้ให้ทราบนะครับก็ขอร้องให้พี่น้องประชาชน นะครับอย่าเพิ่งได้ตื่นตระหนกนะครับทุกอย่างยังอยู่ภายใต้การควบคุมอยู่นะครับ แล้วก็ ขอร้องอีกอย่างก็คือ ช่วงนี้ก็เพื่อความมั่นใจเพื่อความปลอดภัย อย่าง มากยิ่งขึ้นเนี่ยก็ใส่หน้ากากอนามัย กลับหันกลับมาใส่แบบเต็มที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ล้างมือ ด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่บ่อยๆนะครับเว้นระยะห่าง ในการ พบปะผู้คนพอสมควรก็ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนมีความปลอดภัยนะครับอย่างแน่นอน